สถูปพุทธปรินิพพาน ณ สารมโนทยาน หลังจากที่พระองค์นั้นได้ปรินิพพาน ก็ได้ นำพระบรมสารีริกธาตุบูชานำพระสรีระ บูชาแล้วก็ไปถวายพระเพลิงที่มกุฏพันธนเจดีย์ หลังจากนั้นก็ถูกแบ่งพระบรมสารีริกธาตุมาเก็บไว้ในสถูป ต่อมาพ.ศ. 600 ก็ได้มี การสร้างพุทธอนุหสีหสายาสมาที่ หินทรายแดงมาเก็บไว้ เป็นปางอนุหสีหสายาสสูง ยาว 6 เมตรประมาณ จากนั้นก็สถูปหลังนี้ก็ได้ มีการสร้างในยุคสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช 235 แล้วก็ได้พ.ศ. 600 ก็ได้มีการสร้างพุทธปรินิพพานที่ตรงนี้ ดังนั้นสถูปสองที่นี้ก็เป็นที่หนึ่งก็เป็นที่เก็บ พุทธปรินิพพาน ส่วนอีกที่กลมๆนี้ก็เป็น สถูปที่ปรินิพพาน แล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุ อยู่ ส่วนที่เราเห็นนี่เป็นต้นสาระคือต้นหลังนะครับที่ปรินิพพาน อันนั้นก็เราไประลึกถึง ไปกราบไปไหว้ บูชาพุทธปรินิพพาน แล้วก็บูชาพระบรมสารีริกธาตุ ที่ทำเอกสถูที่ทำที่ สถูปปรินิพพานแห่งนี้นะครับ เขาก็สร้างไว้ ให้เป็นอนุสรณ์ให้เราได้ระลึกถึงที่ ปรินิพพาน เสด็จดับขันธปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นั้นการที่เราได้ไปเห็นไปบูชาสักการะ เราก็จะได้เข้าใจ ในสิ่งต่างๆ เข้าใจในชีวิต เข้าใจของหลักธรรมชาติว่ามีการเกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดา นั้นเราก็จะได้ เป็นผู้ที่เร่งขวนขวายสร้างคุณงามความดีสร้างสิ่งที่ดีๆ ให้เกิดขึ้นแก่ตัวเรา แล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อชุมชน ประโยชน์ต่อประเทศให้อยู่ได้อย่างมีความสุข ดังนั้นอินเดียก็เป็นแหล่งให้เราได้เรียนรู้เป็นมหาลัยแห่งชีวิต เป็นชีวิตที่ เรียกว่า บ่อเกิดแห่งปัญญา ดังนั้นเราก็ไป ดูไปเห็นเราก็จะได้เกิดปัญญาเกิด สิ่งดีๆขึ้น แล้วก็สามารถที่จะนำมาใช้นำมาปฏิบัติ ปรับปรุงในส่วนที่ด้อย เจริญในสิ่งที่มีปัญญายิ่งยิ่งขึ้นไป อันนั้นก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญที่ เราทั้งหลายควรที่จะไป ดูไปเห็นไปเข้าใจ ก็จะได้ เป็นผู้ไม่ประมาทดังพระองค์นั้นได้ ให้โอวาทเป็นครั้งสุดท้ายต่อเราว่า